การบ้านข้อหนึ่งนะครับ ในการตอบปัญหาคณิตศาสตร์มีผู้ตอบถูกทั้งหมด สิบสอง คน แต่รางวัลที่จะแจกมีอยู่แค่ สาม รางวัล จำนวนวิธีที่จะแจกรางวัลให้แก่นักเรียน โดยที่คนหนึ่งหนึ่งจะมีสิทธิ์ได้รับรางวัลเดียวเท่านั้น มีค่าตรงกับค่าใด เราบอกว่าคนหนึ่งคนหนึ่งมันได้รางวัลรางวัลเดียวอ่ะ อย่างแรก แล้วเราก็มีรางวัลอยู่แค่สามรางวัล แต่มีคนที่มีสิทธิ์จะได้รางวัลเนี่ยอยู่ สิบสอง คน เราจะแจกได้กี่วิธี อะไรคือขีดครับ คนหรือรางวัล แบงค์บอกว่าหลักการพื้นฐานคืออะไรต้องหมดตัวนั้นคือขีดถูกปะ ตอนนี้คนทุกคนไม่จำเป็นต้องได้รางวัล แต่รางวัลทุกรางวัลจำเป็นต้องแจกให้คนทุกคน ดังนั้นเราเลยกลายเป็นรางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่สอง รางวัลที่สาม รางวัลที่หนึ่งเนี่ยมีสิทธิ์เลือกให้คนทั้งหมด สิบสอง คน รางวัลที่สองคือ สิบเอ็ด คน แล้วรางวัลที่สามก็คือ สิบ คน พอคูณเลขออกมา มันเป็นการทำงานที่ต่อเนื่องกัน พอคูณเลขออกมาก็ได้ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ วิธี นะครับ อันนี้คือข้อหนึ่ง